สวัสดีครับวันนี้เราพามาชม ตลาดขายไม้พยุงนะครับอันนี้มีทั้งพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามนะครับที่เมืองไหโคครับเกาะไหหลำ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ นี่เรามาดูกันเห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันมีตลาดจริงนะครับซึ่งตัวนี้ก็มาจากแปลงเพาะแปลงปลูกนะครับของเกษตรกรที่เมืองไหโคที่ประเทศจีนนะครับที่เกาะไหหลำกันเลย ก็มีบางส่วนนะครับที่มาจาก ประเทศเวียดนามเข้ามาทาง กวางซีนะครับข้ามมาทางฮานอยแล้วก็ขึ้นมากวางซีแล้ว ขึ้นเรือข้ามมายังเกาะไหหลำนะครับ ในตลาดจริงของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งเห็นไหมครับ ลำเล็กๆนะครับลำเล็กๆก็มีนะฮะพวกนี้จะอายุประมาณ นับตั้งแต่3ปี5ปี8ปี10ปีนะครับส่วนของลำเล็กๆก็จะมีอายุแค่ 3-5 ปีนี่เขาก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับไม้ ราคาอาจจะยังไม่สูงมากนะครับแต่ก็แพงพอสมควรนะ วันนี้คึกคักมากครับคึกคักดูซ้ายมือขวามือข้างหลังนะครับ พื้นที่ข้างนอกเห็นไหมครับเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับที่เขานั่งกันอยู่เนี่ย แพงนะครับแต่ละชิ้น มีตั้งแต่หลัก 60,000 70,000 80,000 แสนนะครับ เล็กที่สุดนะครับที่เราถามดูเนี่ย 2-3 พันบาทนะครับชิ้นที่เป็นลำเล็กๆนะครับแล้วก็สั้นๆไม่ยาว ส่วนของ บางชิ้นก็จะเป็นตอนะครับตอไม้ที่เป็นตอไม้เก่าซึ่งเขาขุดขายมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะมันก็ยังมีอยู่ในป่าก็เก็บแม้แต่รากนะครับเศษชิ้นส่วน ของรากพยุงไหหลำที่มีอยู่ในป่าก็เก็บมาขายได้แบบนี้ครับ ส่วนของที่เห็นลำต้นสีขาวๆพวกนี้มันจะเป็นส่วนของกระพี้ไม้นะครับเห็นไหมครับตอเก่าก็มีนะฮะ ตอเก่าเนี่ยจะเป็นไม้ที่เขาซื้อมาตามบ้านนะครับ ตามบ้านที่เป็นไม้พยุงเก่าเก็บของแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือนก็เอามาขายในตลาดนี้กัน ตลาดนี้จะมีทุกๆวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์แล้วก็วันพุธ ของแต่ละอาทิตย์ เป็นตลาดนัดข้างหน้านะครับส่วนของด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงแล้วก็เป็นร้านค้านะครับขายผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก พยุงไหหลำของแท้ๆทั้งหมด เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตภัณฑ์พวกนี้จะมีขายตลอดเวลาอยู่ข้างในนะครับส่วนที่เห็นข้างนอกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของตลาดนัดซึ่งบางท่านนะครับมองว่าทำไมเขาวางแบกับพื้นแบกับดินอย่างนั้นเขาขายอย่างนี้มาหลายร้อยปีแล้วนะครับ หลายร้อยปีนะครับซึ่งเมื่อก่อนราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ราคาแพงมากนะครับแพงมากขึ้นมาเป็นร้อยๆเท่าฮะราคาตกกิโลกรัมละ 10,000 ถึง 15,000 บาทเลยนะครับ แต่เขาก็ยังขายแบบเดิมคือแบกระดินนะครับ ซึ่งคนจีนเขาไม่ค่อยถือครับเรื่องนั้นแต่ราคาเนี่ยลองเห็นแบกระดินอย่างเงี้ยลองไปถามดูนะครับราคาก็จะ แพงมากนะครับสูงมาก ส่วนนี้ก็เป็น ส่วนของเครื่องประดับนะครับมีเครื่องประดับมีอะไรแต่ส่วนมากก็จะทำจากไม้ฮวงหัวลี่หรือพยุงไหหลำเนี่ยแหละนะครับ แพงนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยหลัก 3,500 ขึ้นไป 3,500 10,000 20,000 30,000 จนถึง 3-4 แสนบาทนะครับถ้าลูกประคำที่ทำจาก ไม้ฮวงหัวลี่ที่ลายลวดลายสวยงามจริงๆนะครับเข้าตามตำราเขาก็จะแพงมาก 3-4 แสนบาทเลย ต่อลูกประคำชิ้นหนึ่งนะครับกำไลข้อมือฮะเห็นไหมครับข้างหน้าจะมี ลำไม้พยุงนะครับลำไม้อันนี้ก็เป็นไม้เท้านะครับไม้เท้าที่ทำจาก ไม้พยุงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้รู้สึกว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะฮะมันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ก็ดูกันไปในภาพรวมแล้วกันนะครับ
好不好呢？
还会是吧？